ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวเครื่อง trueid ที วี นะครับที่ได้จากการลงทะเบียนจากเว็บไซต์ True Online นะครับสำหรับผู้ที่ใช้เน็ต True Online มากกว่า หนึ่ง ปีแล้วครับนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าภายในกล่องที่ได้รับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ นี่ครับกล่องเป็นกล่องทู นะครับหนึ่งกล่อง เป็นกล่องทู แล้วก็มีใบเสร็จรับเงินนะครับมีใบเสร็จรับเงิน หนึ่งใบ แล้วก็มี ฟองน้ำกันกระแทกนะครับผม ในกล่องที่ทูส่งมาให้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอามาแกะดูภายในกล่องกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ กรีดคัตเตอร์ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับแกะกล่องดูนะครับว่า มีอะไรภายในกล่องมั่งนะครับ นี่ครับ trueid ที วี นะครับที่ลงทะเบียนจากเว็บไซต์ True แล้วได้มานะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม แกะกล่องออกมาก็จะเจอคู่มือนะครับคู่มือภาษาไทย ในการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้ง เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ วางไว้ก่อน นี่ก็คือกล่องกล่อง trueid ที วี ที่ได้มานะครับ ก็ มี อุปกรณ์มีคำแนะนำต่างๆนะครับแต่แกะดูข้างในกัน ว่าเป็นยังไง นี่ครับก็มีคำแนะนำมีสติกเกอร์มีบาร์โค้ดต่างๆนะครับ มี ฟิล์มติดเรียบร้อย มีปุ่ม power นะครับ มี ที่เสียบอะแดปเตอร์ ที่เสียบสายแลน ที่ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นช่อง service ของเขานะครับ ไม่ นะครับ เดี๋ยวดูต่อไปมีอะไรมั่ง ภายในกล่องนะครับ ก็มีสายแลนนะครับ เอาไว้เสียบกับเราเตอร์ของเรา นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ น่าจะยาว หนึ่ง เมตรได้ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์กล่องของกล่องนะครับ อะแดปเตอร์ แล้วก็รีโมท ไม่รู้ว่าแถมถ่านให้เปล่า อ๋อ เพิ่งเห็นครับ แถมถ่านให้ด้วย ถ่าน เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูสเปคเครื่องดีกว่าว่าในสเปคเครื่องเนี้ย สเปคเครื่องของกล่องจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคในคู่มือกันดีกว่านะครับ ไม่มีสเปคนะครับ สเปคไม่ได้บอก ในคู่มือไม่ได้บอกสเปคว่าเป็นสเปคอะไร ถ้าดูจาก กล่องนี้ก็ ก็บอกแค่ว่าไฟ ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์เฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้บอกสเปคเครื่อง สงสัยต้องไปดู จากการติดตั้งนะครับ ว่าสเปคเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ แต่กล่องสภาพมาก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวการติดตั้งยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูต่อไปนะครับ ครับนี่ก็คือ นี่ก็คือกล่อง อุปกรณ์ภายในกล่องทั้งหมดนะครับ ก็จะมีกล่องหนึ่งตัว อะแดปเตอร์หนึ่งตัว รีโมทนะครับ พร้อมถ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สายแลนแล้วก็คู่มือนะครับ เดี๋ยว สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็ จะเสียบอะแดปเตอร์ไว้ที่กล่องก่อนนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ เสียบไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงช่อง power นะครับผม สำหรับสายแลนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปเสียบที่ เราเตอร์ของ True กันนะครับ ถ้าเรามีสายเราเตอร์ที่ใกล้กับ ตัว ทีวีของเรา มันก็จะทำให้ได้รับสัญญาณที่ดีกว่าการใช้ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งเป็นการใช้สายแลน ต่อเข้ากับกล่องเลย เพราะเราเตอร์ผมก็อยู่ข้างหลังทีวีนะครับ น่าจะง่ายกว่า สัญญาณน่าจะเสถียรกว่าการใช้ Wi-Fi นะครับ ทำสายแลนแล้วก็เสียบที่กล่องตรงนี้นะครับ เสียบที่กล่อง นะครับผม นี่ก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จากกล่อง เอาไปต่อที่ทีวี ของเรานะครับ จะได้คุณภาพที่ชัด นะครับ ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบ ตามช่องนี้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ใส่ถ่านรีโมทนะครับ เป็นถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ ดูก่อนขั้วบวกอยู่ด้านในเอ่ย นี่ครับ จะเห็นบอกว่าขั้วบวกขั้วลบด้านใน นะครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จ หมดแล้วนะครับ เราก็ไปติดตั้งที่ทีวีกันเลยนะครับผม สำหรับวิธีการติดตั้งอะไรยังไงเดี๋ยวก็ รอดูกันต่อไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ